อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่อือหืออุ้ยอุ้ย ไอ้นี้อะไรดีวะคุณบอย ไอ้นี้ดิ แล้วผมล่ะเฮ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ริวครับผมโยอันนี้คืออะไรเดี๋ยวพี่ริวเข้าไงเนี่ย เข้าไงเนี่ยแชท ตุกเจงๆ <laughs> เข้าไงเนี่ยดอนศาสตร์ดอนศาสตร์นะพี่ริวโอเค ดอนศาสตร์ดอนศาสตร์ไอ้ผมไม่ได้เซตหรือเปล่าเนี่ยเออผมไม่ได้เซตดอนศาสตร์ไว้ อืมศาสตร์เลยนะพี่ริว คนล่าผมไปไหนเอ่ย สลัดสลัดสลัด อืมสลัด โอเค มันคงไม่เร็วขนาดนั้นหรอกมั้ง เรียบร้อยแชทน่าจะไหวนะ ไปเลยดีกว่า ดอนศาสตร์ ไว้พระเจ้าคุ้มครองนะแชท อุ้ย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  เอาไงดีวะ ผมว่าเราฆ่าวูฟดีกว่าสไนไม่เป็นไรเว้ย อุ้ยมันยิงแรงจังอะ เรามีฟักทองแท้งอยู่แชทปล่อยให้มันยิงฟักทองไปก่อน ยี่ แรง อุ้ยทำไมเกาะไม่ขึ้น เรามีฟักทองอยู่แชทเราไม่ต้องไปไปทำอะไรแปลกๆให้มันให้ให้ทนายมันยิงฟักทองไปก่อน เอ๊ะอันนี้ก็ ค่อยเก็บทนาย โอ้ยยิงแรงนะเราอ่ะ โอเคนี่อุ้ย ได้อยู่แชท อู้ ไม่ยากแค่อันนี้ ปิ้วปิ้วปิ้ว หนีมา stream ในเฟซนานยังครับเพิ่งมาเอ้ยอรุณสวัสดิ์คุณโอ๊ตครับผม นะสักพักนะผมมา YouTube สักพักนะครับผมคุณคุณคุณโอ๊ต เห็นเข้าเห็นคนอื่นเข้าไป YouTube กันหมดไงผมก็ไปด้วยตามกระแส <laughs> สักพักแล้วน่าจะ สองเดือนสามเดือนนะ สักพักแล้วครับผม ปริว ชนะแชทอันนี้ไม่มีอะไรละ เอ๊ อันนี้ทีม โว้ดีนะไม่มีก่อแตกแค่ โอ้โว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 ้คุณบอยโว้ ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โว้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 หยุดได้แล้วเพื่อน โว้ คุณบอยม้ายังไม่ได้เล่นเลย ผมแปลงแล้วผมจะระเบิดไหมเนี่ยผมไม่เข้าใจว่ะ ผมแปลงไม่ได้นี่ใช่ไหม อย่าแปลงนะโอเคโอเค โขกมันเออโว้ โว้โห แปลงได้ละ เอาไม่มี skill นี่หว่า เอาต้องไหวดิว่าคุณบอยใช่ปะ โว้ มัน skill ไม่เต็มคุณบอย มาผม skill ไม่เต็ม เออปิ้ว ปิ้ว โอเค ได้อยู่คุณบอยเราลุมขนาดนี้ไม่น่าจะแพ้แล้วผมว่ามา skill ไม่เต็มนะแชทไม่ต้องตกใจ มา skill ไม่เต็ม โอเคโอเคได้อยู่แชท เออ นี่มามาเยอะๆขู่ศัตรู อ่าได้อยู่ โว้อันนี้ไม่ชัวร์นะทีมไม่ไม่ชัวร์ที่แม่งเกือบแตก อันนี้ผมว่าไม่อันนี้ไม่ไม่แน่อาจจะแพ้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่อืออุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。
ยังไม่ทันได้เล่นเลยอ่ะแชท แพ้แล้วไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลยแพ้แล้วอันเนี้ยไม่ต้องเล่นแล้ว เลือดมันเยอะมากเว้ยดีเคเราผมอ่ะแต่มันไม่ใช่อย่างนี้สิวะ มันแพ้แล้วเว้ยไม่มันเล่นกี่ครั้งก็ไม่รู้ โอ้พระเจ้าไปเถอะแชทมันแพ้แล้วเว้ย เฮียเอ้ยนี่กูเจออะไรวะเนี่ย มันมันมันอันนั้นเกินเว้ยเลือดผมเยอะมากเลยเว้ยผมบอกไว้ก่อนอ่ะมันเป็นดีเคลมแทงเว้ยจริงๆนี่รถไม่รถไม่ติดมันไม่ไหวป่ะพี่ริวมัน มันสาดยังไงวะเนี่ย
นี่นะ มือขวา มือขวา ใช้มือขวา มือซ้ายก็สตาร์ทได้ ใช้มือขวาบิดกุญแจ อย่าเถียง อย่าเถียง มือขวา มือขวา
นี่ไงซวยแล้วกู ลื่นสอง อุ้ยได้อยู่อุ้ยแค่พี่ดิวแม่นว่ะได้อยู่พี่ดิว ใช่ไหม เฮ้ย ไหวไหมวะ อ้าวหายไปหนึ่งแล้วแชท ถ้าอยู่เท่ากับ ไม่ไหวนี่แชท ใช่ไหมอ่ะตายไหมอ่ะ อุ้ยตายอยู่แชทโอ้โหเอ้ย เกือบลื่นนะแชทอุ้ยแปะระเบิดว่ะ อ้าวล่ะ ลบบัฟหมูสิ ว้าวสุดยอดแชท ของดี <laughs> สองสองโอเคพี่สองสองแล้วสองแล้ว โอเคนี่ได้อยู่อันนี้อันนี้ไม่มีปัญหาทีมมันชนะทางนะแชทอันนี้ทีมมันชนะทางได้อยู่ โอเค ปิ้วโอเค โอเคอันนี้ไม่ไม่ไม่ยากนี่ทีมมันชนะทางเนี่ย สู้ๆครับ นี่มันออกมือชัดๆใช่ปะดีมันโจ๊กแสงเอาไปแทงเอาไปแทงมือได้ไม่น่าเกลียดนะ อันนี้เรารุมก็ไม่น่าจะมีปัญหาแชท วันดีแล้วดีเคลงผมอึดมากนะเว้ยผมจะบอกไว้ก่อนอ่ะ
Nope.
มันไม่น่าแตกอย่างนั้นอ่ะ